Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับ เมื่อวานเรารายงานตัวจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ยังอยู่ที่นี่แหละครับ อีกสักครู่จะขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพครับ อยู่ที่นี่ตั้งแต่วันพุธที่แล้วมีความสุขมากเลยครับ อาหารอร่อย คนใจดีนะครับ ชาวบ้านที่นราธิวาสนะครับ แล้วก็ชายหาดสวยด้วยครับ มันเป็นเมืองเล็ก ที่จริงมันน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ เพราะว่า ทุกอย่างมันคือถ้าดู ภาพของ เมืองนะครับ ก็จะเห็นมันน่ารักดีแหละครับ ตลาดก็น่าสนใจครับ อาหารอร่อยอย่างที่บอก แล้วจะมีริมเขื่อนนะครับ ที่ช่วงเย็นๆและเช้า จะมีชาวบ้านมาเดินนะครับ ชิมบรรยากาศนะครับ มันดีมากเลยครับ แต่ยังไงก็ต้องกลับไปทำงานนะครับ ที่กรุงเทพวันนี้ เสียดายจังเลย แต่น่าจะอีกไม่นานนะครับ จะกลับ เรามาดูคำศัพท์เรามาดูข่าวที่น่าสนใจนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ผมมีข่าวที่ไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับ เราจะอยู่ในประเทศไทย แต่มันจะเป็นข่าวดังที่กระจายไปทั่วโลก นั่นคือเกี่ยวกับสายการบินแอร์เอเชีย ซึ่ง เที่ยวบินจาก กรุงเทพไปภูเก็ต ได้พบสิ่งที่ผู้โดยสารคงไม่คาดคิดเลยครับนั่นก็คืองูครับ เคยมีหนังดังจากฮอลลีวูดครับที่มีชื่อว่า Snakes on a Plane จำได้ไหม น่าจะ 10-15 ปีที่แล้ว มันจะเป็นหนังสยองขวัญนะครับ เกี่ยวกับงูที่ ออกจากกรงแล้วไป ทำให้ผู้โดยสาร หวาดเสียวทั้งนั้นเลยนะครับ อันนั้นก็คือ Snakes on a plane แต่ว่าในข่าวนี้ครับก็มีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือ Snake on a plane ในข่าวเขาก็พูดถึงหนังนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นฉาก ที่เหมือนมันเหมือนฉากจากหนังครับ เนื่องจากว่าก็มีงูที่อยู่บนเครื่องบินครับ ในที่สุดลูกเรือก็สามารถที่จะจับได้เลยครับ ก็คือให้มันเข้าไป ในถุงที่แรกก็พยายามที่จะเข้าไป ในขวด พลาสติก แต่มันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นลูกเรือก็ ดันดุนให้มันเข้าไปในถุง หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามเจ้าหน้าที่ของ AirAsia นะครับ เขาบอกว่าใช่แล้วในวันที่ 13 ครับ เสาร์ สองเสาร์ที่แล้วครับ ก็ออกจากดอนเมืองไปกรุงเทพ ที่กรุงเทพก็ไปภูเก็ต แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบปกติไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเรานะครับ ก่อนที่ จะอ่านข่าวนี้เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจครับ เราต้องเริ่มต้นกับคำว่างู ยังไงก็รู้จักอยู่แล้ว snake ครับ snake คำศัพท์นี้ครับ อย่าออกเสียงว่า snake นะ หลายคนจะออกเสียงอย่างนี้นะ snake snake ไม่เอาครับ เอา snake ครับ snake ก็คืองูครับ plane ก็คือเครื่องบิน snake on a plane จึงหมายถึงงูที่อยู่บนเครื่องบินครับ passenger ในภาษาอังกฤษก็คือผู้โดยสาร passenger passenger ส่วนลูกเรือครับ สมัยก่อนเราจะมีคำศัพท์สองอย่างครับ ก็คือ air hostess กับ steward ใช่ไหมครับ air hostess ก็เป็นลูกเรือผู้หญิง steward ก็เป็นลูกเรือผู้ชาย แต่ยุคนี้เราไม่ใช้แล้วครับ เราใช้คำว่า flight attendant ครับ attendant ในภาษาอังกฤษก็คือผู้ที่คอยดูแลเราครับ attendant ครับ attendant ส่วน flight ก็คือเที่ยวบิน flight หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเที่ยวบิน flight attendant ก็คือลูกเรือบนเครื่องบินนะครับ แต่คำที่น่าสนใจที่สุดผมว่านะ เป็นคำที่จะใช้อธิบายวิธีที่งูจะเคลื่อนตัวนะครับ หรือจะเลื้อยก็ได้คำนี้ครับเราใช้ในความหมายว่าเลื่อนหรือเลื้อยหรือเฉพาะกับงูนะ เวลางูจะขยับตัวนะครับ เราใช้คำว่า slither ผมสะกดให้ครับ slither คำนี้คือ slither slither ในภาษาอังกฤษเป็นกริยาครับ ในข่าวนี้เขาก็พูดถึง แต่เนื่องจากว่าเขาจะเล่าเป็นอดีต เราต้องเติม ed ตอนท้ายก็คือ slithered แต่เขาก็มี slither เหมือนกันนะครับ ใช้สองครั้งเลยครับ มีการเติม ing ด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ความหมายก็เดิมเหมือนเดิม slithering ครับ on top of an overhead bin คำที่ผมต้องอธิบายด้วยครับ ก็อยู่ในประโยคสุดท้ายของข่าวนี้ อันนั้นคือคำว่า rare R A R E ครับ rare ในภาษาอังกฤษใช้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักนะ ก็คือ rare หายากหรือเกิดขึ้นยากมากเลยครับ แทบจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในข่าวนี้เจ้าหน้าที่ของ Air Asia บอกว่า การที่จะพบงูบนเครื่องบินก็เป็น a very rare incident ท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการเมื่อวานนะครับ ก็จำได้เลย น่าจะจำได้เลยว่า incident ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าเหตุการณ์นะ incident I D E N T ครับ ก็คือ incident คือเหตุการณ์ rare แปลว่าเกิดขึ้นไม่บ่อยเลยครับ น้อยครั้งเลย very คือมาก ๆ เขากำลังเน้นอยู่ครับว่าแทบจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว A very rare incident ครับ incident น่าจะจำเอาไว้ครับ เพราะมันเกิดขึ้นเกือบทุกสัปดาห์กับรายการของเรานะครับ ในข่าวภาษาอังกฤษนะครับ คุณจะได้พบบ่อยมากเลยครับ A very rare incident เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับงูที่พบอยู่ในเที่ยวบินของ Air Asia เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็ทำให้ลูกเรือก็ตกใจพอสมควรนะครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
Passengers on an AirAsia Thailand flight from Bangkok to Phuket witnessed a scene straight out of the movies, a snake on the plane. A video filmed by a passenger showed a flight attendant trying to capture a small snake slithering on the top of the overhead bin. The attendant initially tried to get the snake to slither into a plastic bottle, but ended up using the bottle to nudge the snake into a plastic bag. Phol Poompuang of Air Asia confirmed the incident aboard flight FD3015, which departed January 13 from Don Mueang International Airport in Bangkok. He said the snake spotting was a very rare incident. จบข่าวนะครับ เกี่ยวกับผู้โดยสารที่คงไม่ได้ซื้อตั๋วนะ ที่อยู่บนเครื่องบินของ Air Asia นะครับ จากกรุงเทพไปภูเก็ต เรามาดูทีละประโยคนะครับ Passengers on an Air Asia Thailand flight from Bangkok to Phuket อันนี้ก็คือประธานของกริยาของข่าวนี้ครับ Passengers คือลูกเรือขออภัยนะครับ ผู้โดยสารนะครับ <laughs> Passengers on an Air Asia Thailand flight ในเที่ยวบินของ Air Asia ในประเทศไทย from Bangkok to Phuket ก็มาจากกรุงเทพไปภูเก็ตครับ Witnessed a scene straight out of the movies. Witness ในภาษาอังกฤษครับ แปลว่าเป็นสักขีพยาน W I T N E S S เติม ed เพราะว่าเขากำลังเล่าเรื่องในอดีตกาลครับ Witnessed a scene scene ก็คือฉาก straight out of the movies ซึ่งมาจากหนังโดยตรงครับ straight ก็คือโดยตรง เขา witnessed a scene straight out of the movies คือเขาได้เป็นสักขีพยาน เขาได้พบฉากที่เหตุการณ์ที่เหมือนฉากที่มาจากหนัง A snake on the plane ก็คืองูที่อยู่บนเครื่องบิน เขากำลังอ้างถึงหนังนั้นแหละที่ดังในอดีตคือ Snakes on the plane.
ต่อเลยครับ A video filmed by a passenger ก็คือวิดีโอซึ่งผู้โดยสารคนหนึ่งได้ถ่าย showed ได้แสดงว่าอะไรครับ A flight attendant trying to capture a small snake ลูกเรือพยายามที่จะจับงูตัวเล็ก capture ในภาษาอังกฤษ แปลว่าจับ capture ออกเสียงว่า capture ครับ capture trying to capture a small snake slithering on top of the overhead bin คำว่า slither ก็มาแล้ว ที่แปลว่าเลื้อยเลื้อยบนอะไรครับ on top of อยู่บน the overhead bin ที่เก็บกระเป๋าข้างบนนะครับ เหนือศีรษะ อันนี้ก็เรียกว่า overhead bin ครับ bin ต่อเลยครับ The attendant initially tried to get the snake to slither into a plastic bottle. เขาบอกว่าลูกเรือที่แรกนะครับ ตอนแรกๆก็คือ initially tried to get the snake to slither into a plastic bottle พยายามที่จะเอางูเข้าไปเลื้อยเข้าไปในขวดพลาสติก But ended up แต่ในที่สุด using the bottle ก็ใช้ขวดพลาสติกนั้น to nudge the snake into a plastic bag ก็เอางูไปเข้าไปในถุงพลาสติก nudge ในภาษาอังกฤษครับ nudge ก็แปลว่าดันหรือดุลก็ได้ครับ ก็คือพยายามที่จะให้มันเข้าไปใน plastic bag ก็ใช้คำว่า nudge ครับ ถ้าไม่รู้จักคำศัพท์นี้น่าจะจดเอาไว้ครับ nudge ออกเสียงว่า nudge ครับ ต่อเลยครับ Phol Poompuang ก็คือเจ้าหน้าที่ครับของ Air Asia confirmed the incident เขาก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น aboard บนนะครับบนเครื่องบิน flight FD3015 ก็คือเที่ยวบิน FD3015 3015 which departed January 13 from Don Mueang International Airport in Bangkok. Depart ครับ เขาใช้ในความหมายว่าออกจากที่ใดที่หนึ่ง January 13 คือวันที่ 13 มกรา from Don Mueang International Airport จากสนามบินนานาชาติดอนเมือง in Bangkok ที่กรุงเทพ He said เขาบอกว่า the snake spotting ที่นี่ก็ spot ไม่ได้แปลว่าจุดนะครับ แต่มันแปลว่าการมองเห็นการพบเห็น The snake spotting was a very rare incident. ผมก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันแปลว่าเหตุการณ์ที่แบบหายากมากเลย A very rare incident. โอเค ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go.
Passengers on an Air Asia Thailand flight from Bangkok to Phuket witnessed a scene straight out of the movies, a snake on the plane. A video filmed by a passenger showed a flight attendant trying to capture a small snake slithering on top of the overhead bin. The attendant initially tried to get the snake to slither into a plastic bottle, but ended up using the bottle to nudge the snake into a plastic bag. Phol Poompuang of Air Asia confirmed the incident aboard flight FD3015, which departed January 13 from Don Mueang International Airport in Bangkok. He said the snake spotting was a very rare incident. จบข่าวนะครับ ข่าวนี้ก็ไปทั่วนะ ทั่วโลกครับ มันเป็นข่าวแบบขำๆนะที่จากกรุงเทพของเราละครับ ในเกี่ยวกับงูที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com ครับ andrewbiggs.com ครับ ลงไปข้างล่างครับ จะได้เห็น Biggs Story หลังจากที่รายการออกอากาศครับ เราจะโพสต์ในเว็บไซต์ของเราครับ ในเว็บไซต์ก็มีการสมัครเป็นสมาชิกของ ABA On Demand ด้วยครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนภาษาอังกฤษกับผม Andrew Biggs ครับ เราสามารถที่จะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ราคาถูกมากเลยครับสำหรับใครที่สนใจไปที่ andrewbiggs.com สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful weekend, what's left of it. See you next week on The Big Story. Goodbye.